1 ต่อ 25 โค้ดที่ 13 เริ่มได้ค่ะ
เราจะจัดไว้ที่ด้านขวานะคะ เราจะเอาเพจไว้ที่ด้านขวานะคะทุกท่าน
ซึ่งตอนนี้นะคะดูที่กระดาษตัดของแต่ละคนแค่ของตัวเองเท่านั้นนะคะว่าโค้ดที่ 13 การจัดสมุดสีของแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างและจัดสีตามนั้นได้เลยนะคะ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ความสนุกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
กับการแปลอักษรด้วยเพลท1 ต่อ
25 นะคะ
25 โค้ดที่ 13 นั่นเองค่ะ
13 นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ลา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  เนี่ยค่ะและนี่คือ TU and Bus นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าขบวนเนี่ยมีความพร้อมเพรียงกันมากเลยนะคะ และนี่คือวงโยธวาทิตนะคะซึ่งเป็นอนาคตศิษย์ของทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์เลยนะคะตอนนี้น้องศึกษาอยู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงโยธวาทิตค่ะ
และตามมาติดๆค่ะ คุณสองแควค่ะ
ใช่แล้ว และนี่คืออะไรคะคุณมารุม ธงชาติไทยนั่นเองค่ะซึ่งธงชาติไทยนะคะจะถูกอัญเชิญนะคะขึ้นสู่ยอดเสานะคะขณะเข้าร่วมพิธีเปิดประจำงานในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ถูกต้อง
และต่อมานะคะจะเป็นตราสัญลักษณ์ประจำงานฟุตบอลในครั้งนี้นะคะของทั้งสองสถาบันเลยค่ะ และขณะนี้นะคะ ขอเสียงพี่ยักษ์หน่อยค่ะ ลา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  และนี่คือริ้วขบวนธงเนี่ยของทั้งสองสถาบัน ไหนไหนขอเสียงพี่ยักษ์อีกรอบหนึ่งค่ะ บอกเลยนะคะว่าสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันมาก และนี่คือธงประจำคณะนะฮะของทั้งสองสถาบันเลยนะฮะ
และเป็นสีสันที่งดงามมากนะคะ2 1รวม2
สองรวมมาเป็นหนึ่งเดียวนะฮะภายใต้งานเดียวกัน
กับการ ถูกต้องนะคะ
นั่นเองนะคะ และ เมื่อธงนะคะจบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะขบวนที่ใกล้จะเดินทางมาถึงหน้าแสดงของเราแล้วนะคะนั่นก็คือขบวนอะไรนะคะ เห็นแวบๆเป็นสีทองทอง
เป็นขบวนเฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งสง่างามมากเลยนะคะเรียกได้ว่ากลับมาเดินทั้งทีในรอบ 5 ปีนะคะก็เฉลิมพระเกียรติกันให้ยิ่งใหญ่นะคะสมกับการนะคะเป็นไม้หนึ่งนะคะของจุฬาคทากรหรือผู้ให้สัญญาณนะคะจุฬาคทากรของเรานั่นเองค่ะเรียกได้ว่าทั้ง 7 ท่านนะคะมีความสมัครสมานสามัคคีพร้อมและกลมเกลียวม ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับจุฬาคณากรค่ะ
วิววิวแน่นอนค่ะ
ลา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  สวยเก่งมากค่ะ
เลิศมากนะคะ ยืนหนึ่งไม่พึ่งใครแน่นอน
อีกครั้งอีกครั้งให้กับจุฬาคณากร
เดี๋ยวเรา
และ
ตัวนะคะ
วงโยนตัวเทียนค่ะจากโรงเรียนอัสสัมชัญ นะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับจุฬาคณากรและวงดุริยางค์จากโรงเรียนอัสสัมชัญ
และอีกหนึ่งองค์กรที่เขากลับมาพร้อมกับความปังอลังการ
ใช่แล้วค่ะ
กับองค์กรที่มีชื่อว่าจุฬาพ
จุฬาคณาก
ลกา
ร เขาฝึกซ้อมกันมานะคะตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปีพุทธศักราช 2567 นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะกับงานฟุตบอลประเพณีในครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักเลยนะคะขอเสียงอีกครั้งให้กับจุฬาคณากรค่ะ
เรียกได้ว่าปีนี้มาพร้อมกับชุดที่เก๋ไก๋สไลเดอร์มากเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจัดสมุดสีนะคะ1ต่อ25โค้ดที่ 3 อยู่นะคะ13 นะคะ sorry ค่ะโค้ดที่ 13 นะคะ
ชาวสแตนจุฬาขา พร้อมไหมคะสำหรับการแปลอักษร เราจะแปลนะคะความภาคภูมิใจของเราค่ะนั่นก็คือพระเกี้ยวค่ะเตรียมตัวนะคะตอนนี้พระเกี้ยวกำลังเข้าใกล้พวกเราแล้วค่ะ
เลิศนะคะและระหว่างนี้ขอเสียงเป็นกำลังใจอีกครั้งให้กับจุฬาคณากาศค่ะ ลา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  นะคะและริ้วขบวนถัดไปนะคะ
ขอเน้นย้ำอีกทีนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการแปลอักษรนะคะเป็นรูปพระเกี้ยว เราจะแปลเป็นเวฟนะคะ โดยดูสัญญาณจากน้องคนนี้นะคะ ที่มีป้ายสีเขียวนะคะ เราจะไม่ยกพร้อมกันนะคะ เราจะยกเป็นเวฟนะคะ
ภาพต้องออกมาสวยมากๆแน่ๆค่ะทุกคนขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะ
นะคะและนี่คือป้ายจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย